นัตถิสันติพลังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีค่ะสหายสายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะเชิญชวนสหายธรรมทุกท่าน มากล่าวเล่าถึงโอวาทธรรมของท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุทธ์ประยุตโต ซึ่งเมื่อตอนที่แล้วเราได้กล่าวถึงโอวาทธรรม ว่าความสุข5ชั้นสู่ความเกษมสันนิรันดร์กาล เราได้กล่าวเล่าถึงโอวาทธรรมในขั้นที่1ไป ในขั้นที่1นั้นนะคะ ท่านก็กล่าวว่าในการที่เราเสพติดสิ่งเสพติดมากเกินไปในตาหูจมูกลิ้นของเรา หรือว่าเสพติดด้วยสายตาด้วยการดูภาพดูเหตุการณ์ต่างๆ ท่านก็ให้ละสิ่งเสพติดเหล่านั้นหันมา รักษาศีลแปดเพียงอาทิตย์ละ1วัน เพื่อให้เราได้มีสติในการที่ไม่ต้องไปกระวนกระวายและทุรนทุรายในการที่จะรอคอยสิ่งเสพติดต่างๆที่เราติดอยู่เพื่อให้ชีวิตของเรามีอิสรภาพ นั่นเป็นขั้นตอนที่1ที่ท่านได้แนะนำให้โอวาทธรรมเข้าไว้ ในวันนี้เราจะกล่าวเล่าถึงขั้นที่2 พอเจริญคุณธรรม เช่น มีเมตตากรุณา มีศรัทธา เราก็มีความสุขเพิ่มขึ้นอีกประเภทหนึ่ง แต่ก่อนนี้ชีวิตเคยต้องใช้วัตถุมาเสพ ต้องได้ต้องเอา เมื่อได้จึงมีความสุข ถ้าให้ก็คือเสีย ก็ไม่มีความสุข แต่คราวนี้ คุณธรรมทำให้ใจเราเปลี่ยนไป เหมือนพ่อแม่ที่มีความสุขเมื่อให้แก่ลูก เพราะรักลูก ความรักคือเมตตา ทำให้อยากให้ลูกมีความสุข พอให้แก่ลูกแล้ว เห็นลูกมีความสุข ตัวเองก็มีความสุขไปด้วย เมื่อพัฒนาเมตตากรุณาขยายออกไปถึงใคร ให้แก่คนนั้น ก็ทำให้ตัวเองมีความสุข ศรัทธาในพระพุทธศาสนาในการทำความดี และในการบำเพ็ญประโยชน์เป็นต้น ก็เช่นเดียวกัน เมื่อให้ด้วยศรัทธาเราก็มีความสุขจากการให้นั้น ดังนั้นคุณธรรมที่พัฒนาขึ้นมาในใจ เช่น เมตตากรุณาศรัทธา จึงทำให้เรามีความสุขจากการให้ มีความสุขจากการทำบุญ มีความสุขจากการทำทาน นั่นคือขั้นตอนที่2 ที่เรา ต้องมีความเมตตากรุณาแล้วต้องมีการให้บุญให้ทานเพื่อให้เรามีความสุขในการทำบุญให้ทานนั้นให้กับบุตรธิดาลูกหลานหรือว่าญาติมิตรหรือบุคคลทั่วไป ที่เรามีจิตเมตตาที่จะให้เขานั่นก็คือการเมตตากรุณาและการสร้างบุญสร้างกุศลให้บุญให้ทานกันในขั้นตอนที่2และในขั้นที่3ที่ องค์สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านก็ให้โอวาทธรรมขั้นที่3ไว้ว่า ความสุขเกิดจากการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาติ ไม่หลงอยู่ในโลกของสมมุติที่ผ่านมานั้น เราอยู่ในโลกของสมมุติมากและบางทีเราก็หลงไปกับความสุขในโลกของสมมุตินั้น แล้วก็ถูกสมมุติล่อหลอกเอาด้วย อยู่ด้วยความหวังจากสมมุติที่ไม่จริงจังยั่งยืนและพาให้ตัวแปลกแยกจากความเป็นจริงของธรรมชาติและขาดความสุขที่พึงได้จากความเป็นจริงของธรรมชาติ เหมือนคนที่ทำสวนที่มัวหวังความสุขจากเงินที่จะได้เป็นรายเดือนเลยมองข้ามผลที่แท้จริงจากธรรมชาติจากการทำงานของตัวคือความเจริญงอกงามของต้นไม้ ทำให้การทำงานด้วยความฝืนใจและเป็นทุกข์ความสุขอยู่ที่ การอยากได้เงินอย่างเดียว ได้แต่รอความสุขที่อยู่ข้างหน้าแต่ครั้นใจมาอยู่กับความเป็นจริงของธรรมชาติ อยากเห็นผลที่แท้จริงตามธรรมชาติของการทำงานของตนคือ อยากเห็นต้นไม้เจริญงอกงาม หายหลงสมบัติสมมุตินั้น ก็มีความสุขในการทำสวนและได้ความสุขจากการชื่นชมความจำเริญ งอกงามของต้นไม้อยู่ตลอดเวลา ครั้นดังนั้นคนที่ปรับชีวิตได้เข้าถึงความจริงของธรรมชาติได้ จึงสามารถหาความสุขจากการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามความเป็นจริงของธรรมชาติ พอปัญญามาบรรจบ ให้วางใจให้ถูกชีวิตและความสุขก็ถึงความสมบูรณ์ในข้อตามขั้นตอนที่3นั้นท่านก็ได้ให้โอวาทธรรมไว้เหมือนเราปลูกต้นไม้ทำพืชสวนผักผลไม้ ต้นไม้ยังไม่ทันงอกยังไม่ทันขึ้นเราก็ไปวางแผนว่าจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้ มันก็เกิดความเครียดความกังวลความหวังที่มันยังไม่เกิดขึ้นจากธรรมชาติจากความเป็นจริงแต่ถ้าเรารอจนต้นไม้ ที่เกิดขึ้นจริงจากธรรมชาติเจริญงอกงามแล้วทำให้เราได้เงินจากความเป็นจริงจากความงอกงามของต้นไม้นั้น นี่คือความเป็นจริงของธรรมชาติ พูดถึงเรื่องการปลูกต้นไม้ ตัวของแม่นกน้อยเองก็ปลูกต้นไม้ ปลูกพืชผักผลไม้มากมายหลายชนิด เมื่อก่อนนี้นะคะ ก็เคยคิดเช่นนี้เหมือนกัน คิดว่าปลูกต้นนี้จะได้เงินเท่านี้ ปลูกต้นนี้จะได้เงินเท่านี้ ต้นไม้บางต้นบางชนิดก็ยังไม่เจริญงอกงามให้เห็นผลผลิต ต้นไม้บางต้น พืชผักบางชนิดเจริญงอกงามขึ้นมา แต่ว่าถูกแมลงกัดกินหมด ไม่สามารถที่จะทำเป็นเงินได้ เพราะฉะนั้นโอวาทธรรมคำสอนอันนี้จาก ท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นี่คือ สิ่งนี้เป็นสัจธรรมเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของเราเลย เพราะว่าการปลูกต้นไม้นั้น ขั้นแรกเลยเราอยากมีต้นไม้ เราอยากมีความร่มรื่น เราอยากมีความสุข แต่ว่าจิตของเราไปปรุงแต่งว่าเราต้องได้เงินเท่านั้น ได้เงินเท่านี้ ทั้งที่ต้นไม้ยังไม่เจริญเติบโต จิตใจเราก็ไปปรุงไปแต่ง ไปวาดไว้ ไม่เกิดขึ้นจากธรรมชาติจริงๆ อันนี้เราก็ได้ข้อคิดตัวแม่นกน้อยเองก็มาได้ข้อคิดนะคะ จากโอวาทธรรมคำสอนของท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ว่า ในการที่เราจะทำอะไรเราก็ทำด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ และทำให้มีความสุข อย่าไปวาดซะจนเกิดความกังวลใจ รออย่างมีสติ รอด้วยใจที่มุ่งมั่นว่า เราเพาะเมล็ดพันธุ์ ผักไปชนิดหนึ่งแล้ว เรารอให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมา แล้วก็ให้เขา รอดชีวิต โตขึ้นมาได้จากแมลงต่างๆให้ได้ก่อน ยังไม่ต้องไปวาดหวังว่าเราจะต้องได้เงินในเดือนนี้เราจะต้องได้เท่านี้เท่านี้ เพราะว่าถ้าเอาตัวเงินมาวัดมาวาดหวังแล้วเราจะเกิดความวิตกจริตและกังวลในจิตของเรา แม่นกน้อยก็เลยมาปรับความคิดของเราว่าเราปลูกเพื่อรับประทาน เพื่อรับประทานเขาได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น แต่ว่าพอเหลือจากรับประทานแล้วนั่นคือผลสำเร็จแห่งความภาคภูมิใจ เราก็สามารถที่จะไปแบ่งปันให้ญาติพี่น้องของเรา ถ้าเราแบ่งเสร็จแล้วนะคะ เหลือ นั่นแหละคือผลกำไร ในความสุขของเราและผลกำไรที่เราได้จากการปลูกต้นไม้แล้วจากการได้รับความสุขแล้วก็ได้เงินมาเป็นผลกำไรตามมาอีกทีหนึ่ง นั่นก็คือจะเป็นความสุขของเรา บางท่านก็อาจจะพูดว่า ก็พูดได้ เพราะว่ามีปัจจัยมีเงิน อันนี้ต้องแยกให้ออกนะคะว่าไม่ว่าคนรวยคนจน อย่างไรก็ช่างในการปลูกต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆ ก็คือต้องให้เขารอดชีวิตให้ได้ก่อน ก่อนที่จะวาดหวังเรื่องเงิน ให้เขารอดจากสัตว์ต่างๆ แมลงต่างๆให้ได้ก่อน อย่าไปวาดหวังว่าหยอดเมล็ดพรุ่งนี้แล้วคืนนี้มานั่งวาดความฝันว่าปลูกเท่านี้แล้วจะได้เงินเท่านี้เท่านี้ อย่างแม่น้องน้อยปลูกกล้วยที่เล่าให้ฟังว่า ปลูกเท่านี้ต้นปลูก1ต้นจะได้1เครือได้5หวีเป็นเงินเท่าไหร่นั่นคือ ทำขึ้นมาแล้วทำจริงแล้วและได้ผลผลิตจริงแล้วได้รับประทานแล้วได้แบ่งปันเผื่อแผ่แล้วได้เงินแล้วอันนี้คือ ความสุขใจที่ได้ทำแล้วก็ได้เกิดผลแล้วได้เงินแล้วนั่นคือ ได้ความจริงจากธรรมชาติแล้วจริงๆนะคะไม่ได้วาดฝันเพราะฉะนั้น ก็เป็นโอวาทธรรมคำสอนที่ทำให้เราตั้งสติได้นะคะให้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะตั้งแต่ข้อที่1เลยโอวาทธรรมของท่านก็คือ เราไปเสพติดนะคะเกิดกิเลสทางหูตาจมูกลิ้นของเราในการลิ้มรสไปเสพติดสิ่งต่างๆที่อยู่รอบกายโดยที่เราไม่ได้มีเกิดขึ้นจากจิตของเราเองเลยนะคะแล้วก็ ท่านก็ให้โอวาทธรรมว่าให้เราดึงจิตของเรา มาฟอกจิตของเราแล้วก็ มาปฏิบัติธรรมมาถือศีล8ใน1อาทิตย์ถือศีล8สัก1วันก็เหมือนแม่น้องน้อยเคยคุยให้ฟังว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าให้เราถือศีล5วันหนึ่ง เราตั้งปณิธานไว้จะถือศีล5สักกี่ชั่วโมงกี่นาทีแล้วบางคนบอกว่า ทำไม่ได้เพราะว่ายังต้องประกอบสัมมาอาชีพบางคนก็ไปตกศีลในข้อสุราเมบางคนก็ไปตกข้อมุสาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่น้องน้อยก็พูดคุยกันว่าเราก่อนจะนอนเราก็อาราธนาศีล5นะคะแล้วเราก็หลับไปใน5 6 7 8ชั่วโมงนั่นคือศีลเราไม่ขาดแล้วนะคะอย่างศีล8นี่ก็เหมือนกันก็คือเราก็รักษาเทียมๆไปก็คือลองทดลองว่าเราไม่รับประทานข้าวเย็น นะคะไม่นอนเสื่อไม่นอนที่นอนนุ่มๆสักวันหนึ่งเป็นไรไปนะคะเป็นการฝึกตัวเราเองด้วยนะคะเพราะว่าในการที่ไม่นอนที่นอนที่นุ่มเกินไปเป็นการรักษากระดูกหลังเราไม่ให้งอด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งเหมือนกันที่มีผู้ที่สูงวัยแล้วเขาก็ปรับตัวมานอนพื้นนะคะที่นุ่มน้อยที่หนาน้อยนะคะเพื่อให้รักษากระดูกไม่ให้คดไม่ให้งอนะคะอันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัตินะคะที่ดีมากๆเลยเราก็ทดลองแล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นการรักษาศีลของเราไปในตัวด้วยนะคะนี่ก็เป็นข้อแนะนำคือแม่น้องน้อยก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถอะไรมากมายแต่เราก็เรียนรู้จากพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ให้โอวาทธรรมคำสอนเราไว้แล้วเราก็มาปฏิบัติ ค่อยๆปฏิบัติทีละเล็กทีละน้อยของเราไปบางคนบอกว่าพอจะสวดมนต์แล้วมันก็ง่วงนอนแล้วสวดต่อไปไม่ได้ นั่งไม่ได้ก็นอน นอนสวดมนต์ไปจนหลับไปนะคะ จิตของเราก็อยู่ในสมาธิ บางคนก็ถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่านอนสวดมนต์จะบาปไหมนะคะ ทุกสิ่งที่เราคิดดีทำดี ดีทุกอย่างนะคะ อย่าไปคิดอะไรมาก แล้วถ้าเราคิดอย่างนั้นเราจะไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลย แม่นกน้อยก็ทำบ่อย ถ้าร่างกายเราไม่ไหวอ่อนเพลีย เราไม่ไหวเราก็นอนภาวนาสวดมนต์ภาวนาไปหลับ ถ้าเกิดเราสิ้นลมหายใจเสียชีวิตไปในขณะที่เราภาวนานอนหลับไป จิตของเราก็ไปสู่ที่ดี เพราะว่าจิตของเราดีในก่อนที่เราจะหลับไปเราก็มีการสวดมนต์ภาวนาของเราอยู่ เพราะฉะนั้น จิตของเราไปในที่ดีแน่นอนนะคะ ก็ฝากโอวาทธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้นะคะ เรามา ช่วยกันปฏิบัติตนของเรานะคะ ปรับจิตของเราให้ร่มให้เย็น ให้มีความเมตตาอย่างที่โอวาทธรรมของท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนนะคะ มีความเมตตาต่อบุตรธิดาลูกหลานต่อญาติมิตร แล้วก็ต่อเพื่อนร่วมโลกของเราด้วยนะคะ ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ มีความเมตตาต่อทุกคนแล้วเราจะอยู่ร่วมกันบนโลกนี้อย่างมีความสุขนะคะ ก็ได้เล่ากล่าวโอวาทธรรมของท่าน สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุทธ์ประยุตโตนะคะ กันไปถึง ข้อที่3แล้วนะคะ แล้วลำดับต่อไปในช่วงต่อไปในคลิปต่อๆไปแม่น้อยก็จะนำมา เล่าถึงโอวาทธรรมคำสอนของท่านเป็นลำดับต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ สหายสายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่าน ที่กรุณาช่วยติดตามแล้วก็ กดให้กำลังใจแม่นกน้อยมาทุกวันเลยนะคะ แม้ว่าจะเป็นช่องเล็กๆนะคะ แต่ว่ากำลังใจก็มากมายนะคะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนถามว่ามีคนติดตามเยอะไหมนะคะ ก็100 200แม่นกน้อยก็บอกว่าเวลาเราไปวัด คนนั่งบนศาลา50 70 100 อันนี้ก็มี100 200ก็เหมือนว่าคนมานั่งคุยกับเราเต็มศาลาวัดเหมือนกันนะคะ แม่นกน้อยก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ สหายสายธรรมทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศ ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆทุกท่านเลยนะคะ ขอให้เราเป็นมิตรกันทั่วโลกนะคะ มีจิตใจที่เมตตากรุณาต่อกันนะคะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะคะ สหายธรรมทุกท่าน และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ประสบความสำเร็จทุกอย่างในการประกอบอาชีพหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย แข็งแรงแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ